I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
อ่ะท่านผู้ ชมทริปนี้นะครับเรากลับมาตกปลากันแล้วก็ สำหรับ EP นี้เนี่ยผมอยู่ที่นะครับอ่างเก็บน้ำประเสร์นะครับจังหวัดระยองนะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นแพกันครับก็แพที่ผมอยู่เนี่ยตอนนี้นะครับเป็นแพของนักกิ๊กตูดกระดกนะแพที่3นะครับ ก็เป้าหมายเลยนะครับใน EP นี้เนี่ยผมตั้งใจนะครับจะมาล่าปลานิลโบ้นะครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้เนี่ยประแสนะครับปลานิลโบ้ก็กำลังเข้านะ แต่ว่าตอนที่ผมมาเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยพายุเข้านะครับก็เดี๋ยวลองลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานอะไรฝากท่านผู้ชมบ้างนะครับไปเลยครับผม นะครับท่านผู้ชม ตัวแรกครับ อัดโดยเตยนะครับ เตย ใหญ่ไหมครับ ติดทุ่นแล้วครับ ติดทุ่นแล้วครับ ตัวแรก เหมือนเดิม อด
ปล่อยปลานี้ลงน้ำไปยัง ปลาเน่าอ่ะ
ไปไหมลูก
ตักเลย
ตกแน่เลย
อ่ะแล้วทำไมมันกินทางนี้อ่ะ เยอะ
二长老的灵天一击是他们单人招式中攻击力最强的。他的攻击竟然绕开了我。
ก็พุ่นเยอะเลยวะ เขาทุ่นไม่เตย
เอาไม่รู้เธอเหรอ
อะไรวะ รองเท้าเลยทำตีน
<laughs>
เขาทุ่นโคตรบ่อยอ่ะ ไม่ปลาวันเนี้ย
ทุนเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs>
อยู่เลยปลาอยู่เนี่ย
หลุดยัง
ใหญ่เนี่ยเลย เราชมวันนี้ทุ่นเป็นเหตุนะ บอกไป2 ดอกอะ ใหญ่เลยลูก ใหญ่ ใจเย็นใจเย็นเอา ชุบ เรียบร้อย ท่านผู้ชมดูไซส์ดิเกือบ2 โลอ่ะยังใหญ่อ่ะถึงว่าเราใช้เบ็ดเบอร์ 0.8 นะครับวัดเด้งวัดเด้งเดี๋ยวก็ต้องเป็นเบ็ดเป็นเบอร์ 1นะตอนนี้ครับ นี่ครับตัวแรกปลานิลเรามาแล้วครับ
ไม่ตึกแล้วอะ
ก็วางก่อน มันไปยังไงหรือแมงปอวิ่ง
มันปอวิ่งมันไม่ขยับหรอไอ้บ้า ไปแบบตึกๆอะ ตายจะลงอะนั่นน่ะ
ไปอยู่วัดวัดวัดเลยวัดเลยวัด เฮ้ยวืดไปเลยไม่อยู่ ไม่อยู่
จริงเปล่า
วืด
นี่นี่นี่ นี่ปลาทับทิม ไซส์สวย เราทำการแย่งชิงมาจากปลาชะโด นี่เห็นไหม ลอยมาเป็นกิโลเพื่อเรา <laughs>
เอามากินไหม
ฮะเราจะเอาไปแลกตัวไอโดต่อเพื่อล้างแค้นให้ตัวนี้ นี่นี่นี่ ไม่เล็กนะ
เอาต้องทีมมาตก ทำเหยื่อให้ด้วยนะมันใหญ่นะเนี่ยท่านผู้ชมดูมือคนกับปลาเลย
เห็นไหม เป็น 7-8 ขีดเลยนะ แต่เพราะว่าเราแค้นไอโดมาก
อันนี้เราตกได้
ฮะ
ตกได้อร่อยไหม
อันนี้เราตกได้สิเราเอาเบ็ดเกี่ยวมา
นี่เตยปลากินเตยปลากินคันนี้ระบังนี่คันนี้คันนี้
อันนี้ อันนี้
เฮ้ยคันนี้คันนี้
ฮะอันนี้
เฮ้ยคันนี้คันนี้ หย่อนละหย่อนละนี่แหละ
อันนี้
คันนี้แหละมันหย่อนละเฮ้ยอยู่วัดเลยวัดเลยวัดเลย เต็มแรง
อันนี้เหรอ
เอาชัวร์เอาชัวร์ทีปลาปลาปลา
ล้ม
วัดเลยวัดเลยเต็มแรงเต็มแรงเต็มวัด อยู่ เต็มเต็มบอกกันดิ ท่านผู้ชม กำลังเลยเมื่อกี้ครับเดี๋ยวใจเย็น อุ้ยใจเย็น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  ใหญ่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  พยายามงัดออกมาขวาไว้อย่าไปซ้าย งัดออกขวาไว้ ใจเย็นใจเย็น คอยบอกคอยบอกนะเตยเครียดอยู่เมื่อเช้า เข้าทุ่นครับตอนนี้เตยพยายามไม่เข้าทุ่นใจเย็นใจเย็น ผลขีดละลายแล้วนี่ใจเย็นเตยไม่ต้องรีบ เบรกระวังหน่อยนะเบรกระวังหน่อย เบรกเบรกเลยคลายเบรกนิดนึง ให้ปลาวิ่งออกได้อาจารย์เย็น มาไหมมาอยู่อ้าวไปทางไหนที่ปลาไปไหนแล้วตามปลาไปไป ใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรคันไหนคันไหนว่ามาออกมา
เนี่ยสองคันเนี่ย
มันรอดใช่ไหม
ใช่
มันรอด เตือนไว้ตอนนี้นี่ไหนข้อไหนเจ้าข้อไหน
ฮะ นี่ สองคันนี้แหละที่จับอยู่อ่ะเออ
เนี่ย รอดใช่ไหม
เออ
เลยหมุนย้ายย้อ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 น ไป
มันยังไง
ย้ายย้อนใจเย็นเบรกเบรกให้ถูกแล้ว ใจเย็น ยิ่งใหญ่ต้องรีบใกล้ๆเบาๆหน่อยเลย ใกล้ ช่างมันช่างมันไหนช่างมัน
ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่เบาๆเบาๆเบรกเบรกเบรกเฮ้ยเบรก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  อึ๊บเสร็จเรา
ตอนแรกเราพูดถึงเรื่องปลาทับทิมจะเอามาแล่ตัวไอโดใช่ไหม แล้วตอนแรกคิดว่าลมพัดเพราะว่าเรือวิ่งเยอะนี่ค่ะ ที่เราได้นี่ตัวที่สอง แต่ที่จริงก็ไม่ใช่หรอกแต่เพิ่งได้ตัวที่สองนี่แหละวืดไปหลายไม้อยู่เหมือนกันแต่ก็คุ้มค่ะคุ้มกับการรอคอย
ถ่ายรูปไหม
เอาให้ปั่นก่อนที่ไหนก็ได้
เอาละตกปลาสนุกแน่งานนี้ท่านผู้ชม ครึ่งวันนะครับผ่านไปนะครับดูบรรยากาศนะ นี่ ทางซ้าย นี่ฝั่งขวานี่ตัวดีเลยดู ตายละ ฟ้าด้วย รอดไม่รอด
นะ
เฮ้ย เฮ้ยไหน เนี่ย
ไม่รู้มันเอ๊ะเอ๊ะไม่รู้เหมือนกันคันไหนวะ ใช่ป่ะ นี่ไหมเนี่ย อ่ะ นี่
เอาละท่านผู้ชม งานงอกแล้วครับกินนุกเบอร์หนึ่งครับใส่ไว้คันเบสนะครับ ใจเย็นใจเย็น สูงสูง เข้าอะไรวะ ติดอะไรวะเตย
ฮะ
ติด
เอา
มาติด เฮ้ยมา เนี่ยจากนู่นเลย ติดอะไรอยู่นี่
ไม่อยู่
ไอ้ผู้ชมแห้วอีกแล้วโอ้โห เนี่ยตีอยู่นู่นน่ะ สู้สองคำที่ยัง พันเชือกเฉย ขาด
ขาดเหรอ
เหลือหรอก
บายบายไปก่อน
เร็วเร็ว เบรกระวัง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 เข้า
เอาแล้วคันนี้ไม่กินคู่ไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ข้างกันดีไปข้างกัน
แล้วดูเลยกินคันนี้คันนี้ก็กระดกนะ
มันอยู่ข้างกันวิ่งรอดไงมันจะวิ่งรอดไง เบรกนะไปใกล้ไปใกล้มาใกล้แล้วไม่ต้องรีบ เอาละท่านผู้ชมสูตรใหม่ ไม่ใช่สูตรใหม่หรอก จะ <laughs> กลับบ้าน สี่สามคันครับ ใจเย็น อย่าเข้าเชือกเด้อเห็นเชือกเปล่า เข้าเชือกกันมั้งอ่ะ วางข้างใต้ด้วยข้างใต้ก็มีนะ เบรกเบรกใจเย็น ใครเบรกที่หนึ่ง
มันเข้ามานี่แล้ว เฮ้ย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 
ปลาอะไรตะเพียนป่ะ
ปลานิล
โอเคใจเย็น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 รีบรีบรีบใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
อุ้ย
ใหญ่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบาเบานะใจเย็นนะ
ยังไม่ได้หมุนเลย
เออเนี่ย
นะ
สู้ไป ใจเย็น ใจเย็น ใหญ่นะท่านผู้ชมใหญ่นะครับโลกว่าโลกว่าครับโลกว่าโลกว่าโลกว่า โลกว่าครับตรงนี้ อุ้ยสู้จัง สู้จังเลยโอ้ยถือเดินเลย โอ้ยถือเดินอ่ะ เอ้ย
โอ๊ย บ้านนะคะทุกคนได้อีกหนึ่งตัวงามๆมีการขี้โกงกันนิดหน่อย แต่ปลาก็ขี้โกงกลับนะ มันกระตุกพร้อมกัน2คัน แต่วัดคันถูกมันโกงเราก่อนเราก็เลยต้องโกงมันกลับ <laughs> เหลืออีกตัวหนึ่งจะได้เปล่า
ก็ระหว่างนะครับ รอกลับบ้านนะครับผมจะมานะครับเสนอแนวทางนะครับสำหรับวันนี้ที่จะมาตกปลาแพ3นะกิ๊กตุกตกครับ สำหรับวันนี้เนี่ยปลาค่อนข้างกินที่จะเยอะนะวันนี้กินผมประมาณ10 กว่าทีท่านผู้ชมแต่ว่า ผมไม่ทราบว่ามันเกาะตัวเปล่านะกินรอบเด้งปื้ดลงไปเนี่ยวัดรอบเด้งนะครับวัดเด้งวัดเด้งบ่อยมากท่านผู้ชม ก็ อันนี้ ผมก็เลยลองแนวทางนะครับช่วงประมาณสักบ่าย 2เนี่ยผมลดคันนะจาก8-9 คันเหลือ3 คันนะครับนี่ครับ3 คัน นะครับเพื่อที่นะครับให้ปลามีตัวเลือกน้อยขึ้นแต่ว่า3คันเนี่ยผมก็ตีเข้าจุดที่มันกินนะที่มันกินบ่อยๆเนี่ยตีเข้าจุดเลยนะครับ ก็ ผลประกอบการ ถือว่าวัดติดดีนะครับวัดติดดีขึ้นบ่อยขึ้นนะครับวัดติดหมดเลยนะครับช่วงหลังเนี่ย 3-4 ครั้งเนี่ยติดหมดเลย แล้วก็ผมจะทำชิ่งเนี่ยใส่ชิ่งไว้ ห้อยหน่อยผมไม่ทำตึงนะ ทำให้มันมีระยะกดคันนะครับ ซึ่งปลาตรงหมานากิ๊กเนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชม นะครับมันจะกินชิดทุ่นเลยนะ ซ้ายทุ่น แล้วขวาทุ่น ห่างมาหน่อยเนี่ยไม่กินเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ปลาช่วงเนี้ยเขาจะไม่กินอยู่ แถวทุ่น เขาจะกินตียืดออกไปจากแนวทุ่นอีกท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาปลากินเนี่ยมันจะวิ่งเข้าหาทุ่นเลยนะครับต้องระวังนะผมก็ระวังหลายทีแล้วก็เข้าเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม สำหรับอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ จะมีคันเบสกินทีนึงไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นเชือกหรือเปล่าสมสายมากๆเนี่ยปล่อยมาปุ๊บติดเลยนะครับไปเลย นะครับก็ต้องระวังนะครับสายปลาก็อยู่ที่ประมาณโลกว่า นะครับถึง2 โลนะท่านผู้ชม ก็สาระก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนชิ่งเนี่ยผมก็ทำยาวๆหน่อยประมาณนี้ครับยาวๆหน่อยเพราะว่าปลามันใหญ่นะครับปลามันใหญ่ ก็ตกด้วยช่วงหลังเนี่ยผมใช้ลำฝุ่นเพราะว่า คลื่นลมเนี่ยเบาละนะครับคือปั้นลงไปเนี่ยแป๊บเดียวละลายครับน้ำอยู่ที่ประมาณสัก4 ถึง 5 เมตร ไม่เกินนี้ครับ ก็ สาระก็อยู่มีอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะมีตัวเพิ่มเปล่านะครับตอนนี้ก็ 4:30 แล้วรอไต่มารับนะครับ ไปเอาอีกแล้วติดเลยเย็นๆครับ
หรือปิดปะเธอ
พุ่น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 พอ
อุ้ย
รุด
ทำไมฉันทำฮะ
รุด รุด
อุ้ยเขาอัดเลยนะน่ะเขาไม่ได้ปล่อยมันไปไหนเลยนะน่ะ
อ่ะท่านผู้ชมกลับแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูไซส์ปลากันนะครับ เลยครับดู
อันนี้ปลาขวด
เคยไม่เอา
ปลาขวดไม่นะ
ครับ นี่อันไหนของเตย
ฮะ อันนี้
อันนี้ของเขาใหญ่
ใหญ่สุดของเธอ
บอกท่านผู้ชมหน่อยปลาที่นี่กินสนุกไหม
สนุก แต่นานได้
ที่เราเจอคืออะไรวันนี้อุปสรรค
ทุ่น แล้วก็เชือกแพเชือกลากแพ แล้วก็วัดพืชแล้วก็ปลาที่มันกินแปลกๆนั่นแหละอุปสรรคของเรา
แล้วปลาทับทิมเราใกล้แค่สำเร็จไหมวันนี้
ไม่สำเร็จ
เลย
ไม่มีอะไรกินเลย
<laughs> โอเคท่านผู้ชมก็คลิปนี้มีแล้วนะครับก็ต้องขอตัวจากลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เอาโหกูขอละ นะ อ่ะมีกล้องอยู่อีก <laughs> กล้องเก็บไปแล้ว ไหนเว้น